วันนี้เราพาทุกคนมากินขนมจีนเส้นสีค่ะ
เส้นสี ใครมาที่เพชรบูรณ์นะครับที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องขนมจีนมากๆเลย
อุ้ย
มาเป็นไอ้นี่เลย
มาเป็นกระจาดเลยอะมีทั้งหมด5น้ำยาค่ะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นน้ำยาน้ำพริกนี่อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวอันนี้น้ำยาป่าอันนี้แกงเขียวหวานส่วนนี้ข้นมากเว้ย
เขียวหวาน อันนี้อย่างนี้
กะทิอุ
อ๋ออันจุดเด่นของร้านนี้ก็จะเป็นเส้นสี
้ย เส้นสีเนี่ยอันนี้จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีชมพู
จริงๆแถวเพชรบูรณ์หรือหล่มสักก็จะเป็นขนมจีนแบบนี้นะ
ใช่จะ
เขาจะเป็นเส้นสดแล้วก็ทำเป็นสี
เป็นคนกินน้อยน้อยมากที่จะไม่กิน Thailand Finver สวัสดีทุกคนจากเขาค้อค่ะวันนี้เราพาทุกคนมากินขนมจีนเส้นสีค่ะ
เส้นสี นี่ร้านนี้ ไปใส่ทั้งเขาอยู่นี้
ใคร <laughs> หลงทาง
นี่
มาเขาค้อหรือว่ามาเพชรบูรณ์ก็ต้องมากินขนมจีนนี่แหละค่ะทุกคน
นี่ครับใครมาที่เพชรบูรณ์นะครับที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องขนมจีนมากๆเลยสวัสดีครับขอเมนูหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หิวแล้ว อยากกินขนมจีนมาเดินแล้ว
ขอบคุณครับอุ้ยดาวมีไก่ทอดด้วย
ป้ามีหลายอย่างแท้ยกจานมีน้ำยาหลายอย่างนะถ้าชุดนี้มันจะมีแค่น้ำยาปู
เหลือแต่เธอเอา
เอาให้เธอตัดสินใจเธออยาก
เข้ามาน้ำยาปูใครอยากลองน้ำยาปูอ่ะถ้าจะ <laughs> เอ็นหนามือสิก็แสดงว่าเอาอดีละ <laughs> เอาอดีละไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว
เอาฮอตนี่แหละค่ะ เอาให้เธอเลือกอะไรแต่เธอเลือกอันนี้เอง
ว้าวมีสิทธิ์เลือกยกจาด
เซ็ต ยกจาน
เท่าไหร่
355 มันมีหลายน้ำยาไงมีน้ำยากะทิน้ำยาป่าน้ำยาพริกน้ำเงี้ยว
355 แล้วก็อะไรนะ
มีแกงเขียวหวานด้วยแต่เธอเฮาก็อยากกินน้ำยาปูคือกันแต่เฮาก็เลยอยากกินหลายน้ำยา
เอา สั่งไปแล้วไม่ต้องพูดแล้วผมมีสิทธิ์เลือกแล้วสั่งไปแล้วคือจบโอเค
เดี๋ยวรอบหน้ามากินน้ำยาปู อุ้ย
มาเป็นไอ้นี่เลย
มาเป็นกระจาดเลยอ่ะมีอย่างเนี้ย
เราขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้โห
วิน่ากินมากมีทั้งหมด5น้ำยาค่ะทุกคนป๊า
กินเบิดบ่ล่ะลูกพี่
ดกินเบิดบ่ล่ะอันนี้น่าจะเป็นน้ำยาน้ำพริกนี่อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวอันนี้น้ำยาป่าอันนี้แกงเขียวหวานส่วนนี้ข้นมากเว้ย
เขียวหวาน อันนี้อย่างนี้
กะทิอุ
อ๋ออันจะกินหมดไหมเนี่ย
้ย ยังมาเบิดเธอมีไข่ต้มให้น้ำหน่อยนึงนี่มีไข่ให้น้ำ
ประเด็นคือเราจะกินหมดหรือเปล่า
กินจังไดให้เบิด มาเบิดกะห่อเท่า
เอามาลุยลุยลุย
มาหอดนี้แล้ว
มาเพชรบูรณ์นะต้องห้ามพลาดเลยก็คือขนมจีน
นั่งไม่ได้ต้องยืน
เนี่ยแล้วจุดเด่นของร้านนี้เขาจะเป็นเส้นสี
เส้นสีเนี่ยอันนี้จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีชมพู
จริงๆแถวเพชรบูรณ์หรือหล่มสักก็จะเป็นขนมจีนแบบนี้นะเขาจะเป็นเส้นสดแล้วก็ทำเป็นสี
ใช่จะ นี่ดูน่ากินมากเป็นคนกินน้อยน้อยมากที่จะไม่กินเฮ้ยอยากลองน้ำยากะทิ
เดี๋ยวให้ดูผักนี่เป็นเซตผัก
ทุกคนอันนี้คือน้ำยากะทิ โอ้ยข้นมาก
เอามาลองดิ
นะ
มาลุย ถ้าสิผสมเหรอ
บอกเขาสิลองกินกะทิเบิ่งก่อน
โอ้โหแล้วผักจัดเต็มมาก
ผักสดเลยอะซิมเบิ่งก่อนอันนี้จะเป็นน้ำยากะทินะคะทุกคนจ้ะ
อันนี้ครับอันนี้เป็น
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทินี่ครับมาเป็นถาด
มาเป็นกระจาดเลยอะ
มาเป็นกระจาดแบบนี้เลยเลยเหมือนไปในหาบเล่นะในแบบสมัยแบบอยู่บ้านนอกเราเนาะ
ตะกี้ก็กินจานละ2 บาทหรือเท่าใดบาทเนี่ยบ่แพง ตอนน้อยๆ
แล้วผักแบบ นี่จัดเต็ม เอาออกไหม ไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยน้ำยากะทิข้นมาก
เออ
อุ้ยชอบอะ
เป็นยังไง
แซ่บกินกับผักนะ เข้ากันมากเลยผักสดๆน้ำยาพริก
นี่อันนี้น้ำยาอะไรเนี่ย เหรอ
เฮ้ยลองเอามาผสมให้เฮานะเฮามากินผสมเลย
ตอนดาวไปใต้ก็ผสมกี่น้ำยานะสามน้ำยาว่าตอนไปใต้
เธอเอาน้ำยาปลามา แมนตอนไปใต้ดาวผสม3น้ำยาเลย
เฮ้ยมีลูกชิ้นมาด้วย
นี่เขาเอิ้นน้ำยาปลา ผสมไปเลยค่ะมันมีหลายน้ำยาเขาก็เลยผสมกินเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
นี่ครับมาถึงเพชรบูรณ์นะต้องมาลองกินเลยนะขนมจีนเส้นสี
แม่น มา
เขาบอก
เธอผสมกัน
เหรอ มาลองอันนี้เขียวหวาน
อีกหนึ่งน้ำยาที่อยากลองดู
ได้ทั้งหมด5น้ำยาเลยนะ
ใช่อันนี้น้ำยากะทิ น้ำยาน้ำพริก
2 3
น้ำยาน้ำเงี้ยวแล้วก็น้ำยาป่า
4 5 5น้ำยาเลย
ถูกใจมากเลยอยากกินขนมจีนมาโดนแล้วมากเขาคอนี่รอบนี้ได้กินแล้ว
อยากสงสัยถ้าว่าเขาสิกินเบิร์ดบอ
ทุกคนว่าวันนี้ดาวจะกินหมดไหมมาดูกันค่ะมาเม้นกัน
คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
มาลองกินมั้ง
น้ำยาอะไรนะเขียวหวานนะ แซ่บบ่
อร่อย
เหรอ
เขาแนะนำเลยเขียวหวาน
เขียวหวาน นี่ดาวแคบหมูยั่วๆจ้า
อยากแต่เมียบ่อ้วนเนาะ
แล้วก็นี้เป็นผักลวก
มากินมันกรอบบ่ โคตรกรอบอ่ะเธอ เธอลองเธอเร่งน้ำยาใดไว้
เอาเร่งเขียวหวานเข้ามาเขียวหวาน
นี่ป่ะ นี่อันนี้ของชอบพี่ลุงเขียวหวาน
เขียวหวานเดี๋ยวเราไปใส่ผักก่อนจะกินยังไงหมดเนี่ย
ป้าใส่ผักจะเต็มถ้วย
มันต้องกินผักเยอะๆดาว
ดู healthy
น้ำยามันเยอะ
แม่น้ำยามันหลาย
มันเลยต้องกินกับผักเยอะๆเพราะน้ำยาเยอะมากพี่ดาว
ลุงบอกว่าแกงเขียวหวานเนี่ยบักเขือแซ่บสุดเด้
ปลาเนื้อไก่ ยาบออย่ามาตัวเฮา
โอไก่เอ็นไก่มันบ่ค่อยแซ่บปานใดดอกบักเขือนี่แซ่บสุดเด้อ
บ่ ถ้าจะเก็บไก่ไปเองวะ เขาหูท่านเธอดาว
บอกเลยแกงเขียวหวานข้นมาก
สังเกตไหม กะทิมันก็จะหวานเหมือนกันข้าวสีซ้ายหวาน
พอเธอมาเข้าอยู่แล้วเข้ากับซาวอ่ะ
<laughs> เบาหวาน
ขนาด ขนมจีนยังเป็นสีชมพูเลยเธอ
<laughs> ไม่เขาเห็นมาสีชมพูอยู่แล้วขนมจีนเส้นสีดาวเธออย่าลืมว่าอันนี้ขนมจีนเส้นสีมันก็ต้องชมพูอยู่แล้วไงมาลองดู
เป็นยังไงผสมกัน
มันจะมีหวานเข้ามาตัด
ถ้ามาผสมหรือว่าผสม
ผสมกับแซ่บ
เธอว่าไข่นี่ไข่ดิบหรือไข่สุก
ไข่ดิบ
เอาสิถูกมา
ตั้งไหนมาตีหัวคน
ถ้าดิบมันสิแตกอันนี้ไงพอสุก
หัวเฮาเนี่ยแตก หัวเฮาเนี่ยแตกก่อนไข่ เอากินกินกิน
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ จะกินขนมจีน ปากก็สวยนะคะ
สวยตลอดเด้อนะ
ปากบ่แดงบ่มีแรงกินขนมจีนค่ะ ปากสวยเพราะว่าใส่ลิป Finver วันนี้ใช้ลิป Finver เบอร์3นะคะ แดงอมส้มค่ะ เห็นบ่ขนมจีนสีว่าแซ่บแล้วปากน้องดาวใส่สีแซ่บกว่าขนมจีนอีก
ขนมจีนยังก่อเซนซีป่ะ
อันนี้ขนมจีนเส้นสี อันนี้ปากสี
<laughs> สีอย่าง
สีแดงอมส้มมานี่โอ้
อืม
มาขอกินก่อน
ขายจังไหนลิฟฟินเวิร์เธอ
อุ้ยเธอนี่ก็ช่องมาถึงจังหวะ
<laughs>
ขาย1แท่งในราคา159 บาทค่ะ มีโปรโมชั่นน้ำเด้2แท่งส่งฟรี
อืม
ใครสั่งในไทยนะ2แท่งส่งฟรีไปเลย แล้วก็มีตัวแทนอยู่ที่สปป.ลาว
อ่า
แล้วก็มีตัวแทนที่กัมพูชาน้ำเด้อจ้า ส่วนวิธีการสั่งซื้อเด้อจ้าผู้ใดอยากได้ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเราเป็นจังไดถ้าเราก็สิสวยแบบนี้จ้ะเห็นบ่จ้าผู้ใดอยากปากสวยปากงามก็ลองใส่เบิ่งได้เด้อจ้าถ้าแล้วฟินเวอร์เลยจ้า
อืม
เห็นบ่นี่
มี
บ่ได้มีสีเดียว
ขาย มีทั้งหมดกี่สี
มี7สีค่ะ บริขายใน Facebook ทั้งเดียวนะคะ ขายในทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Shopee หรือว่า Lazada นะคะ
อ่า
สะดวกทางใดไปสั่งทางนั้นได้เลยจ้า ส่งซื้อมือค่ะ
ซื้อมือแปลว่าอะไร
ส่งของทุกวันค่ะทุกคนจ้า
บอก
วิธีการสั่งซื้อนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า
<laughs> อ่า
ปากเขาก็สวยแล้วเขาก็กินข้าวปุ้นต่อจ้า
อืม กินต่อ
ปากไม่แดงไม่มีแรงดูดข้าวปุ้น
<laughs> อืม
แบบ กินจังไดเห็นเบิดมือนี่เฮา
<laughs>
แบบลองน้ำเหนียวนะเขาลองน้ำเหนียวนะเธอน้ำเหนียว
เต็มเลยผัก น้ำเงี้ยวแบบชาวเหนือใช่ไหม
แม่
ขนมจีนแบบทางเหนือน้ำเงี้ยวอุ้ยนี่เนื้อ
นี่
เดี๋ยวให้ดูเนื้อ กระดูกเลยมาเป็นกระดูกเลย
ใช่พี่ลุงชอบนะแทนกระดูกเนี่ย
<laughs>
นี่
โอ้ยดูน้ำเงี้ยว
ข้นมากเลยนะ
มีทุกภาคเลยมั้งเนี่ย
ใช่
อีสานใต้เหนือกลางมีหมดเลยอะมาทุกภาค
เหนือ มาทุกภาคเขาก็ต้องกินทุกภาค
เซตนี้เราจะได้กินทุกภาคเลย
ลองกินมา
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว เป็นไงน้ำเงี้ยวเหมือนกินอยู่ภาคเหนือปะ
feel คล้ายๆเลย
อืม
แต่ว่าสำหรับน้องดาวนะชอบการผสมน้ำยามันได้เพิ่มรสชาติเขามากอีกไงเธอ
อ่า
ปอยิงถูกผู้ใดชนะใจ เอามาท่านเดี๋ยวออกเลย
แต่สิเป็นห้องแล้วนะแต่ว่า
สุดท้ายฉันก็ต้องจ่ายเพราะว่าเงินเธออยู่กับฉันเงินเมียก็คือเงินเมียเงินผัวก็คือเงินเมียสามีทั้งหลายฟังไว้นะคะ <laughs> ให้เมียเก็บเงินดีที่สุดค่ะนี่นะ อยากกินหยังก็ให้ขอเอานี่ล่ะ safe zone
ขอไลน์มันกระดา เท่าไหร่นะ
385 บาท
ห้าน้ำยา เบิ้ลขนมจีนด้วย
อิ่มแห้งค่ะตอนนี้
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไปอิ่มแล้วไปเที่ยวต่อ
อุ้ยดาว ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 